สวัสดีครับ อยู่กับ
โอ้ลูกซอมบี้
MK Yakuza Channel นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับคุณการนะครับ
ครับผม
ครับคุณการตอนนี้คุณการอยู่ตรงไหนแล้วครับ
หิมะครับ
ผมจะตายห่าแล้วนะครับ ซอมบี้แม่งไล่กระทืบมาฮะ
เดี๋ยวฆ่าวัวแป๊บนึง
อุ้ยมาแมปเอาชีวิตรอดนะฮะ เล่นกับคุณการนะ ฮะใครเขาสร้างอะไรวะเนี่ย โอ้ย creeper creeper โอ้ เจอใครเขาสร้างอะไรไม่รู้บล็อกเพชรอะเอ้ยไม่ใช่บล็อกทองอะ กับ redstone อะ
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อนี่ไงนี่คุณการนะครับ ดิวโดนั่นเอง
<laughs>
ทำไมไม่ โอ้ยไอ้การ
โอ้ย
นี่โอ้ยไอ้การ
ช่วยด้วย no ช่วย
โอ้ยจะไล่ตีวัว เอาไงวะ
ช่วยด้วย
เอาไงวะเออเรียบร้อย
ตายแล้ว
นะ ได้ของกิน หนีดิ
มันหยุดไล่ยังวะ
เราต้องนอนไว้ยเราต้องไปฆ่าคนแก่แล้วไปเอาไม้มา แล้วเราก็นอน <laughs> ตื่นมาจะได้โลกจะได้แจ่มใส
พี่เปอร์
มันอยู่อู้ ถ่ายคลิปแรกๆก็อย่างเงี้ยแหลกโคตรเลย อุ้ยอุ้ยไล่แกะเออเอาไงวะ อู้ซอมบี้มา
โอ้จะตายแล้ว หนี
เฮ้ยเราต้องฆ่าแกะก่อนดิ เดี๋ยวตื่นมา
รู้
เอาเออได้หนึ่งอัน
ขอที่สูงก่อน หาที่สูง
ไปเจอไม้ เฮ้ย อ๋อ มันคือเซิร์ฟเวอร์ฮามาชินะฮะ
อ้าวงานเข้าละ
เล่นกับคุณอุ้ยเอาไงวะ อู้ มาแล้ว
ลงไปอย่าขึ้นมา
ซอมบี้มา คุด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  อ้าว
เอาไงดี
เอา มาแล้ว
ไปหาดาบมาก่อนมา
เออ ได้ไม้มา สองอัน มาครับ ทำไมมันกระตุกกระตุกวะ ต้องเข้าใจฮะมันฮามาชินะ
อืม
มันคือฮามาชิ มาอยู่กันเงียบๆเมื่อไหร่จะเช้าซอมบี้จงตาย ยังอยู่ไกลประการ มองไงวะ
อยู่ตรงต้นไม้เนี่ย
โอ้โหตรงต้นไม้ ท่านผู้ชมครับคุณเห็นต้นไม้ไหมครับ
อืม
เป็นรอบเลยนะครับ
อ๋อนู่นไงครับ <coughs>
อ๋อ อุ้ย นี่ ซอมบี้เป็นโกไลเดอร์ เราต้องอยู่เราห้ามอยู่ใกล้มันนะ ไม่งั้นจะโดนตีน นะครับ
ผมตัดไม้ก่อน
โอ้ยเดินไม่ได้แล้ว อาหาร เฮ้ย ไม่มีอะไรกินนะ ต้องกินเนื้อซอมบี้ อาหารคุณค่าดีมีประโยชน์ กินซะ
ก็จะ
นี่ ข้าวไม้ นี่ เรียบร้อยครับ ได้ดาบมาแล้ว เดินเดิน
เอ้า
แล้วก็ทุบอันนี้นะฮะ เฮ้ย อย่าเพิ่งทุบดิ นี่ ของดี ทิ้งๆ นะฮะ เฮ้ย เรามีนี่ว่ะ เออ อ้าว ทำไมมัน
ลูกซอมบี้ยังไม่ตายเลย
ก็มันโดนแดดได้ไง เอาไงวะ เรียบร้อย
ไปสร้างบ้านไหนๆดี
เอามึงดิ เดี๋ยวตีขนแกะให้ โห แถวๆนี้ขนแกะเยอะนะ
จะไม่มีต้นไม้อยู่แล้ว
ในหิมะต้นไม้มัน แบบนี้มันไม่ค่อยมี
ไป
เออ ตีอาหารเนี่ยว่ะ
ไป
ตีพวกอาหาร
มอน
เฮ้ย อย่าตีแกะ โอ้โห กำ เราต้องเอาอาหารก่อนนะฮะ อาหารไม่มีกิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่คราฟดาบเรา
ไปเออ
เออ ไอการ คุณการได้เสียชีวิตแล้วนะ
ตาย
เกินไหนการ
ไม่
เกินไหน
เป็นที่เดิม
โอ้ จะตายห่าแล้ว เอาไงวะ ไงคุณการ นะครับ เริ่มต้นเอาชีวิตรอด Part 1นะครับ กับคุณกายก็นี่เห็นตามเคยฮะ ที่ตามเคย นี่ได้ต้นกล้ามา ไม้มีไว้ขุดครับ <laughs> ปวนบ้านคุณการ
เดี๋ยวก่อนทำที่ขุดก่อน ที่ขุดไม้
เฮ้ยเจออ้อยเว้ย อ้อยทำอะไรได้วะ
ทำกระดาษ
แล้วกระดาษทำอะไรได้อีก
กระดาษทำสมุด
แล้วสมุดทำอะไรได้อีก
ทำชั้นหนังสือ
อืม นะฮะมันก็สร้างบ้านแบบชั่วคราวไปก่อนนะฮะ
ขนาด5x5
เฮ้ยใครเขาขุดไอ้นี่วะเนี่ย นี่ <laughs> ใครขุดไว้เนี่ย นะ การนี่จะสร้างบ้านตรงนี้เหรอ อ๋อ เออเราก็ขุดเออวะไม่มีที่ขุดวะกำ เออวะ โต๊ะครับ นั่นเอง อือหือ น่าอิจฉาว่ะ มันขุดอยู่งั้น ขอมั่ง
เดี๋ยวถ่านใช้ด้วยกัน
เออ เราสร้างบ้านอยู่ด้วยกัน นะฮะ ได้เวลาทำเหมืองแล้ว อืม นี่ไง
ไปย้ายบ้านไปไกลนะ
เออไกลเลย
เอาลงมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวจะขึ้น
เดี๋ยวขุดหินไปสัก10
อ๋อ
กว่าอันนะ
อืม ทำเตาเผาด้วย
เออไม่แหลกละ
อืม
เมื่อกี้ที่มาตอนแรกแหลก
เออตอนแรกๆแม่งขุดอะแม่งไม่เป็นบล็อก ตีอะมันไม่ไอ้นี่อะ อืม มาสัก20อัน14 15 16 17 18 19คุณได้ยินเสียงอะไรไหมครับคุณการ นี่ไหมวู
ได้ยินแล้วครับ
้ นี่ อ้าว
ใครตายฮะ
ซอมบี้ตายฮะ20เรียบร้อย ไปหาสร้างบ้านกันคุณการ Come on man เออถ้าเจอพวกสัตว์อะไรก็ตีนะที่มัน drop อาหารอ่ะ อุ้ยหัก เอาไงวะ
บางเดี๋ยวครับดาบหินก่อน
แกมันหนังเหนียวจัง นี่ ใส่อาจารย์คงหรือไง เอาไงวะ
เบนเอาดาบไม้ไป มาเดี๋ยว
ว่ามัน เอาไงวะ
นะ
เอาไงวะ
เดี๋ยวไปฆ่าวัวดีกว่า
เอาไงวะเอา ตอนนี้มีอะไรก็เอาไปก่อน
ได้ขนแกะ6 อันหรือ3 อัน
ข้าได้มา6 อัน
6 อันนะ
6 อัน
เรียงคนละอัน
เตียงคนละเตียงนะฮะ
เดี๋ยวไปฆ่าวัวหนึ่ง
เจอหมู อุดอุด มาฮะ
เสร็จแล้วก็ต่อเลย
โอเค นะครับ เมื่อกี้อาจจะหลุดไปหน่อยนะครับ ให้เรามาต่อกันดีกว่า
ไม้
เอาชีวิตรอด อย่างน้อยได้ อันนี้มา ไม้ แล้วคุณไม้ดิเหรอ ตึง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 
สร้างบ้านที่ไหนดี
หาที่เลยหาที่เลย
ไปอยู่หมู่บ้าน NPC ก่อนไหม
<laughs> ไปหาดิ เอ็งอยู่ไหนอาการ
มีหมู่บ้าน NPC แล้วก็รอเรา
เอ็งอยู่ไหนการ
ต้นไม้น่ะ
โอ้
ไป เวียนไป
อุ้ย
เอาไปเลย
โอ้โห
รอด้วย
โอ้
หมู่บ้าน NPC ไม่มีแมปให้ดูอ่ะ
ไอ้ข้ามีไว้แมป ตรงข้างหน้าไป ตรงข้างหน้าก็จะเป็นริมน้ำนะ
เอ้านึกว่าตรงไปจะเจอหมู่บ้าน NPC
แป๊บนึง ดูก่อน ตรงนั้นมันเป็นบ้านอะไรวะ หรือว่าเป็นป่าดิบชื้น เออวะ ทำไมมันมีเล็กนิดเดียววะ
น่าจะไปทางนู้นมั้ง
ทางนู้นก็ตัน ต้องไปทางนี้ก่อน ทางเดิมมากลับ
นั่นนะ อือหือ
อาหารใกล้หมดแล้ว ตรงไปเลย
4 โมงเกือบ5 โมงแล้วไง4 โมงครึ่ง
ข้างหน้าก็เป็นเมืองหิมะ เดินตรงยาวเลย
แมงมุมอะ แมงมุมอยู่ในถ้ำมันได้ยินเสียงโอ๊ย ข้าว เป็นวาร์ปได้
ใช่เหรอ ค่าปกตินะ เดินกระโดดดิ
ดูปิงค่า4
ใครวะ
ปิงค่าเหลือ3เนี่ย
กำ
แม่รอด้วย ช่วงนี้แหลกอ่ะ
ของข้าเต็มไปด้วย
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป กลับมาก่อนจะเจอถ้ำ
part 2ก็จะสร้างบ้านด้วยกันนะ part แรกหาของกินหาแร่อะไรไปก่อน
เอ้า ต้องใช้ที่ขุดหินเหรอ ไม่รู้เนี่ย
เอากำ ไม่ เรียบร้อย
ได้เหล็กมากี่อันล่ะ
4อัน
สี่อันต้องหาให้ได้6อันอีเตอร์เหล็กคนละอัน ไม่เจอเลย เดี๋ยวแวะคราฟก่อน
โอ้โหจะมืดแล้วนะเว้ยการ ตายปุ๊บเรา
ครับเตียงตรงนี้เลย ครับเตียงนี้เลย
เอ อ
นอนก่อนเอาให้เช้า
เกียนเกียน นี่คือการเกียนนะ
คนละอัน
นอน เอ้ยทำไมวางไม่ได้วะอ๋อติด
เอาหิมะออกก่อน
นอนครับ นอนยังวะอ๋อ โอเค
อ่า
ไว้เก็บของ
ของก็พอ
ไปทางไหนต่อ
อ่า เหมือนที่เดิมอ่ะ เองเดินไป
น่าจะทางนี้
โอ้ย เราจะ หิว
อุ้ย
เอ้ยไม่โดนแหละ skeleton skeleton
สเกลตัวหัวขั้น เอาไงวะเอาอุ้ยอุ้ยเอาไงวะเอาไงวะเออเอาไงวะเออ
โอ้ย เดี๋ยวมาหนึ่ง
ระหว่างนั้นก็หาของกินก่อนนะครับ รอคุณการ เอาไงหมู
เฮ้ย
โอเค
เอ๊ะ มึงหาแบบหน่อย
อะไร
ขออาหารสักอันหนึ่ง
อะไรขออะไร
ขออาหารสักอันหนึ่ง
อัน
โอ้โห ยาวละ
<laughs>
เราก็มี นึกว่าทำแล้วโอ้โห
ไป ไป เอาหาย
นำอ่ะ
เอ็งอยู่ไหนเนี่ยการเอ็งไงอยู่ไหน
อยู่ไหนเนี่ย อ่ะ
อ๋อ
หลังเองอ่ะ
มาเดินหน้าไป เจอหมูอุดอุด ตีแม่ง ไป ทางตรงต่อ
อยากอยู่แบบป่าไม้โอ๊กอ่ะ
ยังเป็นเขตหิมะอยู่เลย โอเคแล้วกลับมาต่อนะครับ ไปล้างดิสมาเมื่อกี้
โอ้ย
กับคุณการนะครับ ในการเราไปหาที่สร้างบ้านกันต่อ
อ่ะ
ทางนี้ใช่ปะเออทางนี้
แป๊บนึงนะ
อ่ะ ก็รอคุณการไปก่อนนะ ขุดไม้รอดีกว่า
โอเคมาละ
ไปเราไปทางนี้ต่อ Come on เจอริมแม่น้ำอีกแล้วเล็กๆเป็นสายทาง
อยากได้ป่าไม้โอ๊กอยากอยู่ป่าไม้โอ๊ก เอ้ยอยากอยู่ทะเลทรายอยู่กับ
โห ตรงนี้
NPC
ทำไมปลาหมึกมันเยอะอย่างวะ
เออไปเถอะน่ะไปหาทะเลทรายหาหมู่บ้าน NPC
อืม เนี่ยโอ้โห แม่ง
พออยู่หมู่บ้าน NPC ก็ต้องทำประตูเหล็ก ประตูเหล็กให้ NPC
ทำไมวะ
ก็เดี๋ยวตอนคืนผีมันจะมาเคาะไง
<laughs> ก๊อก
อุ้ยแมปไม่โหลด
ก๊อกก๊อกก๊อก
โอ้โห
เปิดประตู อยู่ไหนเนี่ยการ
ข้างล่างเป็นถ้ำอ่ะ
นี่ไงเจอถ้ำเปล่าวะเอ้ยไม่ใช่
มันอยู่ไหนอ่ะ
เอ็งอยู่ไหน
อ๋อเข้าละ
จุงนะ ริมน้ำอ่ะ
อืม
เอ็งจะอ๋อเห็นแล้ว
เดี๋ยว
เห็นชื่อแล้ว
ไหนอะมัน
ข้างหลังเอ็งอะ นี่ไงไปไหน
<coughs> ไหนอะ
นี่ไง
อ๋อ
ไปทางนี้ใช่ปะ
เข้าไปเลย
เออทางนี้จำได้ มันจะมีลาวาอยู่ ตรงนี้ก็เป็นทาง
เฮ้ย แมปไม่โหลดหรือยังไง
ข้าวโหลดเว้ยโหลดโหลดโหลด
โหลดนะ
ตรงนี้เป็นลาวาเว้ยแต่มันค่าโคตรแหลกเลย เป็นไรไม่รู้
โอ้โหตกไปนี่
เนี่ยตรงนี้ลาวาเนี่ย มีแร่ด้วย
ไปเถอะ
มา
ทะเลทราย
ตอนนี้ยังเป็นเขตหิมะอยู่เลย
โอ้โห
ไม่มีวิ
ตัวใหญ่ไปไหนเนี่ย
ไม่มีวี่แววกลายเป็นป่าโอ๊กเลย แต่เจออยู่ที่นึงอ่ะมันเป็นเหมือนกับเล็กๆอ่ะ ใช่ป่าวะเฮ้ยไม่เล็กว่ะ แม่งเริ่มแล้วเว้ย เนี่ยมันเป็นป่าอย่างเงี้ยใช่ดิมันก็ต้องเป็นริมน้ำใช่ป่ะ
อืม
งั้นไปทางนี้ต่อ ใช่ป่ะทางนี้เราไปหรือว่าเรากลับ
ไปเถอะ
อืม
เดินตรงต่อไป
ตรงต่อไป ข้างหน้า มีน้ำแข็ง
เดินไม่ได้แล้ว รอนะ
เดินมาเลย ตรงนี้เป็นน้ำแข็ง มีหมูอยู่ด้วย สปีด นี่ไงถึงโลกโอ๊กแล้ว นี่ ถึงแล้ว
ไม่ได้อยากอยู่โลกโอ๊กเลย อยากอยู่โลกอันนั้นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันวัว เดี๋ยวแวะหาอาหารก่อน
เออ อู้แตก อ๋อ มันมีอยู่แค่นี้เหรอวะ <laughs> ทำไมโลกนี้มันมีนิดเดียววะ
ไปเถอะไปต่อไปเงี้ยรู้สึกเหมือนหมู่บ้านเอ้ยเดี๋ยว
มอน
โอเค เริ่มเมื่อเดี๋ยว
เราต้องสร้างบ้านเถอะการ เดี๋ยวเราค่อยไปหาที่สร้างบ้าน NPC หมู่บ้าน NPC
เม่นรอด้วยเม่น
เออ เราอยู่ตรงต้นไม้เนี่ย สร้างบ้านกัน
ไหนอะเม่น
ตรงต้นไม้อะ
อ๋อนี่ไง
มาสร้างบ้านกันเถอะการ อยู่บ้านเดียวกัน
แป๊บนึงดิ ไปนอนก่อนนอนก่อน
นอนเนาะ มีไม้หนึ่งชุดกับ62อัน
นอนนอน
เนาะ
เอา
นอนแล้ว โอ้ย โอเค
นำเลยทะเลทรายอยู่ไหน
ไปทะเลทรายให้ได้
โล่งอย่างนี้
แม่งไม่เหมือนในเซิร์ฟเวอร์เลย ไม่มีที่โล่งอ่ะ ตรงนี้มีอ้อยเต็มเลย ไปเหี้ย
ทำไมอ้อยมีสี่ชั้นวะ ไม่เคยเห็น เอ้าสามนี่วะ
ใช่เหรอ โอ้ยตกว่ะ
เอาเม่น
กำต้องต่อบล็อกไปอีกใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหตกไปลึกด้วย
ไป ครับ ขอจบคลิปรายการแค่นี้นะครับสวัสดีครับต่อไป part 2เลย